สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พาไปเที่ยวกันครับเป้าหมายของเราก็คือภูทับเบิกครับ ออกเดินทาง ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ดูครับถนนหนทางทางขึ้นภูทับเบิกก็ยังขลังเหมือนเดิมครับ ตื่นตาตื่นใจครับ ถนนหนทางเขาดีจริงๆครับ ก็ยังมี โค้งให้ ตื่นเต้นเป็นระยะระยะนะครับ ความสูงของภูทับเบิกกำลังไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับเกือบ 1,800 เมตรตอนนี้ก็อยู่ประมาณต้นทางครับ อันนี้เห็นจะชอบจริงๆครับเขาปลูกข้าวอยู่ข้างทางครับเป็นข้าวไร่ นะครับ กำลังออกรวงเหลืองไปเลยนะครับตอนนี้ดู ได้ผลครับดูสวยงามโค้งต่างๆก่อนจะขึ้นภูทับเบิกนี้นับแล้วก็ประมาณ111โค้งครับ ถึงจะไม่เป็นโค้งที่อันตรายแต่ก็ดูหวาดเสียวอยู่ ความสูงก็ โอเคครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สองข้างทางที่เห็นอันดับแรกเลยก็คือพืชผลทางเกษตรของชาวบ้านเอามาขายข้างทางครับ เอาละครับเริ่มเห็นหมอก เริ่มเห็นบรรยากาศความ โอ้เย็นสบายมาเยือนแล้วนะครับ รถก็เริ่มจะติดแล้วเมื่อถึงแล้วเราก็จอดรถแล้วก็เดินต่อครับ โอ้โหโอโซนครับโอโซนตื่นเต้นครับแม่บ้านตื่นเต้นครับ มองเหมือนกับอยู่บน ทิเบตเลย ดูสวยงามหมอกนี้ไหลผ่านตัวเราเลยองศาตอนนี้ก็ประมาณ10กว่าองศาครับ นักท่องเที่ยววันหยุดก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นเสาร์อาทิตย์แรกที่ เจอความหนาว คนก็ขึ้นมาเยอะครับ เราก็จะเดินไปหากาแฟอุ่นๆ กินซะหน่อย ดูครับทิวทัศน์ บริเวณกลางเต็นท์เต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ คนขึ้นมาภูทับเบิกเยอะจริงๆครับรถลาก็เยอะ ข้างๆทางก็มีขายของที่ระลึกเต็มไปหมดเลย ก็ทั้งของกินของใช้โอ้โหเห็นไหมครับ ดูหมอกสิครับไหลผ่าน หลังจากนั้นเราก็เข้าที่พักครับ นี่ที่พักของเราก็อยู่มุมหนึ่งของภูทับเบิกครับ ข้างๆทางขวามือก็จะเป็นภูเขา ทางซ้ายมือก็จะเป็นพื้นที่ที่พักอาศัยก็คะกันไปครับ พื้นที่ทางการเกษตรของภูทับเบิกนี้ประมาณ 80% ก็เปลี่ยนมาเป็น พื้นที่พักอาศัยมีพื้นที่ว่างๆอยู่ทางขวามือที่ติดกับภูเขาเขียวนะครับที่ยังเป็นไร่ กระหล่ำปีอยู่ ก็ว่ากันไปครับการเปลี่ยนแปลงว่าไปตามกาลเวลา นี่คือ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงเมฆแสงแดดไม่ถึงเลยนะครับ มีเมฆปกคลุมอยู่ตลอดเวลาเลย ถือว่า เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของภูทับเบิกก็คือ สามารถที่จะยนเมฆหมอกได้ พื้นที่ สูงที่สุดนี้ 1,700 กว่าเกือบ 1,800 เมตร เมฆฝนนี้พัดผ่านนี้เห็นเลยครับสวยงามเลย ช่วงบ่ายโมงนี้ก็ประมาณ 17 องศาครับ อากาศเห็นไหมครับเมฆหมอกไหลผ่าน ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นครับเราก็เตรียมที่จะ พักผ่อนกัน ที่หลับที่นอนของเราก็จะเป็น แบบนี้นะครับง่ายๆก็ ไม่แพงครับจองก่อน2 เดือน ถ้าไม่จองก็ไม่มี ไม่เหลือนะครับวันหยุด ไฮไลท์อย่างนี้ คนขึ้นมาเต็ม เราต้องจองครับ ก็พอใช้ได้ครับวิวอากาศเย็นๆก็เลยสั่งหมูกระทะมา โอ้โหเห็นไหมครับร้อนๆนี้เหมาะกับอากาศเย็นๆจริงๆก็ไปกันเป็นครอบครัวครับข้างๆก็ครอบครัวใครครอบครัวมันครับ เตรียมอะไรไปกินกันแล้วก็นอน รับโอโซนเย็นๆนี่แหละครับเป็นความสุขเล็กๆเสาร์อาทิตย์ ยามค่ำคืนเห็นไหมครับเหมือนกับพื้นที่ที่เฉพาะเลย
สวยงามจริงๆครับบรรยากาศของภูทับเบิกยามค่ำคืนแสงไฟระยิบระยับสวยงามจริงๆครับ
เช้าขึ้นมาทาง ที่พักเขาก็จัดอาหารเช้ามาให้มีข้าวต้มแล้วก็ไข่กระทะ โอเคครับรองท้องก่อนที่จะไปต่อ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันเช้านี้ก็รองท้องประมาณนี้ไปก่อน ความสุขที่เราสามารถหยิบยื่นให้กับตัวเองได้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ออกนอกบ้านมารับโอโซนนอกบ้านครับอย่าลืมนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีคร
ติดัตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
บ